各位朋友同学们大家好พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในอักษรจีนนะครับ ความเป็นมาของอักษรจีนเนาะ อันนี้คือบทที่สองของเล่มที่สองนะครับ ก็จะมีด้วยกันห้าอักษรด้วยกันนะครับซึ่งบทที่สองนี้เราจะเรียน หมวดอักษรเกี่ยวกับคำว่าเหอนะครับ ซึ่งหมายถึงเกี่ยวกับต้นข้าวเนาะ เรามาดูสามภาพนี้ก่อนนะครับภาพที่หนึ่งนะครับ อันนี้อ่านว่าเหมียวนะเหมียว หมายถึงต้นต้นกล้าที่เป็นต้นข้าวนะครับ ที่ยังไม่เติบโตเนาะกล้าข้าวเรียกว่าเหมียว ต่อมาเต้าก็คือต้นข้าวที่เริ่มเริ่มโตละแต่ยังไม่ออกรวงเรียกว่าเต้า เนาะก็คือต้นข้าวนั่นเอง แล้วเหอ ก็คือรวงข้าวหรือ เมล็ดข้าวนะที่มัน ก็คือเมล็ดข้าวเนาะเมล็ดข้าวคือเหอ อ่ะเรามาดู อักษร ตัวที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า小朋友นะ小朋友ตัวนี้อย่าแปลว่า เด็กหรือว่าเพื่อนเล็กนะ小朋友คือน้องๆหนูๆนะครับ还记得我们学过田นะเขาบอกว่าจำได้ไหมนะฮะ还记得记得ว่าจำได้ไหมนะครับหายหมายถึงยังนะยังจำได้ไหม我们学过学过หมายถึงเคยเรียนนะ verb บวกคำว่า过อ่าหมายถึงเคยนะครับ吃过เคยกิน去过เคยไป喝过เคยดื่มเนาะ还记得ยังจำได้ไหมที่พวกเราเคยเรียนคำว่าเถียน อ่าเถียนตรงนี้หมายถึงอะไรครับ เถียนตรงนี้หมายถึงทุ่งนานะครับ田里长出来的是苗นะ田里里แปลว่าในนะ ในทุ่งนาเนี่ยตัวนี้อ่านว่าจางนะไม่ได้อ่านว่าฉางเนาะ เติบโตแล้วก่อเกิดนะ长出来的是นะ อ่าสิ่งที่ งอกขึ้นมาเกิดขึ้นมาในเถียน ทุ่งนาเราเรียกว่าเหมียว ก็คือ กล้าข้าวนะครับต้นกล้าข้าว เนาะ หนงเหรินก็คือชาวนานะครับ春天插入秧苗春天อ่าเคยเรียนไปแล้วเนาะ春天หมายถึงฤดูใบไม้ ผลินะครับชารุ่ก็คือจริงชารุ่มันคือการปักหรือว่าการเสียบที่นี่หมายถึงการดำนานะย่างเหมียวก็คือย่างเหมียวคือต้นกล้านะกล้าข้าวเนาะ นะกล้าข้าวแล้วก็ย่างเหมียว ถ้าจะบอกว่า 插秧 อย่างเดียวเนี่ยเขาก็เข้าเข้าใจนะ 插秧 ก็หมายถึงการดำนาเนาะ夏天อ่าผ่านมาอีกสามเดือนนะฮะ夏天คือฤดูร้อน เต้าเย่นะเต้าเย่ใบของต้นข้าวนะเต้าไปถึงต้นข้าวเนาะเต้าเย่คือใบใบต้นข้าวเจียว长得又长又绿อ่ะก็จะเติบใหญ่นะครับ又长又绿อันนี้เป็นสำนวนเนาะฉางหมายถึงยาว绿หมายถึงเขียวทั้งยาวทั้งเขียวโย่จุดๆๆตามด้วยโย่นะหมายถึงอีกทั้งแล้วก็อีกทั้งอย่างเช่นอ่ะโย่ปายโย่พังทั้งขาวทั้งอ้วนโย่โซ่โย่เกานะทั้งผอมและสูงนะครับโอเคไหมครับโย่จุดๆๆนะอีกทั้งเนาะเต้าเลเชียวเทียนอ่าเมื่อถึงนะเต้าเลเมื่อถึงเชียวเทียนผ่านไปอีกสามเดือนก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับเต้าจื่อก็คือต้นข้าวเจียวเจ๋เลเต้าห้วยนะเจียวเจ๋เลเต้าห้วยก็จะเจ๋เลนะก็จะตกผลเป็นเต้าห้วยเป็นอ่าเม็ดข้าวนะเม็ดข้าวเต้าห้วยอีช่อนช่อนนะหวังจินเซ่อนะหวังจินเซ่อคือสีเหลืองทองอลามเนาะอีช่อนอีช่อนอีช่อนช่อนหมายถึงเป็นรวงเนาะอ่าหลายๆรวงนะครับตัวเต้าห้วยนะครับอีช่อนช่อนจิงเซ่อตัวเต้าห้วยเจอคำว่าเต๋อปุ๊บแปลจากด้านแปลจากด้านหลังคืออ่าเม็ดข้าวนะอ่าอันเหลืองอลามเนาะเหลืองทองอลามเป็นอ่าแต่ละรวงแต่ละรวงเนี่ย向下垂着นะครับโน้มต่ำลงนะ向下垂垂ตรงนี้หมายถึงตั้งฉากเนาะก็คือโน้มต่ำลงนะครับ农人นะชาวนา看了就知道เห็นแล้วนะ看了หมายถึงเห็นแล้วเจียวหมายถึงก็知道ก็รู้เลยว่านะชาวนาเมื่อเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่า今年ปีนี้又要丰收了又要ก็จะนะครับ丰收นี่คือสำนวนคำศัพท์เนาะ丰收คือการเก็บเกี่ยวได้อย่างการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างมากมายเรียกว่า丰收เนาะ丰หมายถึงมากมาย收หมายถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ这结出的稻穗นะครับเม็ดข้าวที่มันตกผลเนี่ย又称为禾นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เม็ดข้าวที่เป็นรวงเนี่ยก็เรียกว่าเหอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหอก็คือห้วยนะครับ นะหมายถึงเม็ดข้าวนะ โอเคไหม อ่ะต่อไป เอาเรามาดูอักษรจีน อันนี้อ่านว่าเหอหมายถึงเม็ดข้าว ถ้าเป็นต้นไม้ก็คืออักษรนี้เนาะอักษรนี้ใช่ไหมครับ อ่ามันต่างกับต้นไม้คือมันโน้มต่ำลงเม็ดข้าวเนี่ยมันจะโน้มต่ำลงเพราะฉะนั้นเลยมีอักษรแบบนี้ขึ้นมา เห็นไหม ตามแบบนี้อ่ะเรามาดูการอธิบายของเขาแล้วกันเนาะ เขาบอกว่ากู时候นะ ในเวลาโบราณนั้นในอดีตเหออักษรนี้นะเหอ เหอจื่ออักษรเหอเนี่ยเสียเฉิงเขียนแบบนี้ครับผม อักษรเหอเนี่ยเขียนแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้สามอย่างเนาะ จะ รวงข้าวจะไปทางซ้ายก็ได้เนาะ จะไปทางขวาก็ได้ อันนี้คือต้นมันเนาะ อ่าได้หมด下面ด้านล่างนะครับก็คือส่วนรากของมันตรงนี้ ก็เป็นอักษรนี้是禾的根นะเป็นรากของต้นข้าวเนาะเป็นราก上面ขยายแป๊บหนึ่ง上面是禾的稻穗เขาบอกว่า ข้างล่างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ รากต้นข้าว ด้านบนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ เมล็ดข้าวโอเคไหม ที่มันโน้มต่ำลงเห็นไหมมันโน้มโน้มต่ำลง อ่าเพราะนั้น这就是最早画的禾字เพราะฉะนั้นอักษรเนี้ยอักษรไหน อักษรเนี้ย อักษรตัวนี้นะครับเป็นอักษร โบราณนะที่เขาเขียน ที่สื่อถึงต้นข้าวนะครับ นั้นเท่าไหร่นะอักษรเนี้ยเท่าไหร่ เขียนเป็นแบบนี้ และปัจจุบันเขียนเป็นแบบนี้ก็คือแบบนี้ โอเคไหมครับ อ่ะเรามาดู วิธีการเขียนลำดับเขียนอักษรนี้ เหอนะครับอันนี้คือรวงข้าว ที่โน้มต่ำลงใช่ไหมครับอันนี้คือใบมัน อันนี้คือต้นมัน อันนี้คือรากมันซ้ายแล้วขวา โอเคไหมไม่ยากเนาะ นะเรามาดูคำตัวอย่างคำศัพท์นะครับ คำหนึ่งคำว่าเหอเหมียวนะ เหอเหมียวคืออะไรเดี๋ยวยังไม่บอกคำคำตอบนะเรามาดูประโยค ตัวอย่างก่อนครับว่าชวนเทียนเต้าเหรอชวนเทียนคืออะไรยังจำได้ไหม ชวนเทียนคือฤดูใบไม้ผลิเต้าเหรอถึงแล้วนะ เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิ เถียนหลี่เต้าชู่เถียนหลี่ก็คือในท้องทุ่งในทุ่งนาเต้าชู่เขอเจียน นะเต้าชู่คือ อย่างทั่วทั่วนะโดยทั่วไปเขอเจียนสามารถมองเห็น绿色的禾苗นะ ก็จะเห็นต้นข้าวเพราะฉะนั้นเหอเหมียวคือต้นข้าวแล้วกันนะ เหมียวอ่ะมันมันเหมียวหมายถึงต้นข้าวใช่ไหมครับ อ่ะต้นข้าว ที่มันยังไม่เหลืองนะที่มันกำลังจะแบบอ่าค่อนข้างจะจะเหลืองแล้วแต่มันยังไม่เหลือง เนาะ คือต้นข้าวที่ยังไม่ออกรวงนั่นเอง绿色ก็คือสีเขียวนะแต่เหอเหมียวก็จะเห็นต้นกล้านะต้นข้าวสีเขียวขจีนะเต็มท้องทุ่ง ไปทุกที่นะถ้าอยู่ชนบทเนาะ ต่อมาคำที่สองเต้าเหออันนี้คือเม็ดเม็ดข้าวเลยแหละเต้าเหอ เขาบอกอีเต้าเชียวเทียนเมื่อถึงนะเชียวเทียนฤดูใบไม้ ใบไม้อะไรครับ ใบไม้ร่วงนะครับ เต้าเหอเต้าเหอก็คือ เมล็ดข้าวเนี่ย โตเปี้ยนเฉิงเหลอก็จะกลายเป็น 金黄色สีเหลืองทองอลามนะ真是漂亮นะอันนี้เหมือนช่างนั่นหรือ非常非常漂亮真是漂亮ก็คือช่างสวยงามจริงๆ เพราะฉะนั้นคำว่าอีกตัวนึงที่จะแถมคือคำว่าคำว่าเชียว อักษรนี้อ่านว่าเชียว หมายถึงฤดูใบไม้ร่วง เมื่อฤดูใบไม้ร่วงก็คือฤดูการเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นอักษรจีนคนโบราณเลยใช้คำว่าเชียวเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ร่วงหมายความว่าฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าหลังเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บก็จะเอาต้น ฟางข้าวเนี่ยไปเผา เอาต้นข้าวที่เก็บเกี่ยวเนี่ยไปเผา ก็เลยประกอบกับสองอักษรนี้ อันนี้คือต้นข้าวเอ้ยใหญ่เกินไป เนี่ยต้นข้าว คือเหอแล้วก็บวกกับไฟ ก็คือเอาไปเผาเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นต้นข้าวโดนเผาปุ๊บให้รู้เลยว่านั่นคือฤดูใบไม้ร่วง นะครับหรือหลังเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนาะ โอเควันนี้ก็เอาไปหนึ่ง หนึ่งอักษรก่อนคำว่าเหอนะ เพราะแต่ก่อนเขาไม่รู้ว่าทำไมต้องเขียนตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือรวงข้าวนั่นเองที่มันโน้มต่ำลง นะครับ โอเค好再见。